วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการรักษาท่าทีแห่งความอดทนนะคะ ข้าพเจ้าต้องการได้ยินเสียงของพระเจ้าในทุกวัน แล้วก็ อยากได้ยินสำหรับทุกๆเรื่องด้วย แต่การที่ เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้านั้น เราจะต้องยินดีรอคอย ด้วยหัวใจที่ปรารถนาอยากรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าสูงยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดมากๆ เมื่อเรามีใจที่แน่วแน่ ใจที่ไม่เคลื่อนไหว ไปตามการเร่งเร้าของเนื้อหนัง หรืออารมณ์ความรู้สึก เราจะได้รับพระพร เมื่อเราสงบรอคอย และมั่นใจว่าเราได้ยินเสียงของพระเจ้าจริงๆ ก่อนที่เราจะก้าวเดินต่อไป เมื่อแน่ชัดแล้ว จึงค่อยลงมือทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัส แม้ว่าเราอาจจะต้องฝืนใจ หรืออาจจะต้องจ่ายราคาเพื่อทำสิ่งนั้นก็ตาม หลายปีก่อน ข้าพเจ้าเริ่มสะสม หนังสือต่างๆ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีรายการอะไรดีๆให้ดูทางสื่อโซเชียล ไม่นานนักข้าพเจ้าก็มีคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นคลิป ที่ดี สะสมอยู่หลายๆเรื่อง ทั้งซื้อหามาเองแล้วก็มีคนอื่นๆให้มา จนบางครั้ง ลูกๆก็แซว และเรียกข้าพเจ้า ว่าเป็นอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ เวลามีนิตยสารส่งมาที่บ้าน เพื่อจะ หาโฆษณาหนังสือดีๆที่ไม่มีพิษภัยรวมถึงรายการหนัง christian ที่ไม่ขัดต่อหลักข้อเชื่อ มันก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าต้องการให้ข้าพเจ้าละวางสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก่อน ข้าพเจ้าตื่นเต้นกับโฆษณาเหล่านี้ แล้วก็ขีดเลือกสั่งซื้อ ไปหลายสิบรายการ สักครู่หนึ่งข้าพเจ้าก็ตัดสินใจพักการสั่งซื้อเอาไว้สัก 2-3 วัน จนกระทั่งข้าพเจ้ากลับมาดูรายการอีกครั้งหนึ่งด้วยการข่มใจเอาชนะความอยากแล้วก็พึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ในที่สุด ข้าพเจ้าก็สั่งซื้อ นะบางเรื่อง ไปเรื่องสองเรื่องเท่านั้น ถ้าข้าพเจ้าตัดสินใจไปในคืนนั้นขณะที่ข้าพเจ้ากำลังตื่นเต้นอยู่ ข้าพเจ้าก็จะสั่งซื้อไปอยู่หลายเรื่อง แน่ๆและนั่นก็คงไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงนำให้ข้าพเจ้าทำ เราควรจะหยุด เพื่อจะใคร่ครวญให้เกิดปัญญาสักก่อน ก่อนที่เราจะตอบสนองต่อแรงกระตุ้นที่เราเข้าใจว่ามันมาจากพระเจ้า จงเรียนรู้ที่จะหยุดรอ แล้วความรู้สึกที่มันพุ่งพล่าน และปลุกเร้ามันจะเริ่มเย็นลง พลังที่ขับเคลื่อนไปด้วยความรู้สึก มันไม่สามารถ พาเราไปถึงจุดหมายได้ เราต้องการพลังที่มาจากพระเจ้าจริงๆ นั่นก็คือความมุ่งมั่นที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งจะพาเราไปและทำในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งจริงๆ พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยและแผนงานสำหรับเราทุกคน แต่ละคนจะต้องค้นหาให้เจอนะคะว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำสิ่งใดกันแน่ แล้วรอคอยเวลาของพระองค์เพื่อจะเริ่มลงมือทำ เราทุกคนควรจะหัดฟังเสียงของพระปัญญานี้ ผู้ใดที่ฟังเราก็เป็นสุข คือ เฝ้าอยู่ที่ประตูรั้วของเราทุกวัน และคอยอยู่ข้างประตูบ้านของเรา เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต และได้รับความพอใจจากพระเจ้า แต่ผู้ที่พลาดขาดจากเราก็กระทำตัวเองให้เจ็บ บรรดาผู้ที่เกลียดเราก็รับความ มรณะในสุภาษิตบทที่8ข้อ34ถึง36เราอาจจะคลาดกับพระเจ้าได้ ถ้า เรามัวแต่รีบร้อน ในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราไม่หัด หยุดรอโดยเฉพาะ ในเรื่องที่มันสำคัญสำคัญ เราจะเจอแต่เรื่องที่ยุ่งยากในชีวิตของเรา ความทรหดในชีวิตของข้าพเจ้า จึงได้รับการปรับให้เข้าที่เข้าทางอยู่ตลอดเวลา ข้าพเจ้านั้นเป็นคนที่ชอบเผชิญหน้ามาตั้งแต่เกิด ในอดีต เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าพเจ้าต้องการแก้ไขปัญหา ข้าพเจ้าจะเผชิญหน้ากับเรื่องนั้น แล้วก็ผลักดันหาทางออกให้ได้ ข้าพเจ้าต้องใช้เวลา อยู่หลายปีกว่าที่ตัวเองนั้นจะได้เรียนรู้ว่า บางครั้งมันก็ไม่เป็นผลดี ที่จะจัดการเรื่องต่างๆแบบตรงๆ ข้าพเจ้าพบว่า ข้าพเจ้าได้รับ สถานการณ์ที่มันแบบ ทำให้แบบสถานการณ์ที่แบบแก้ไขนั้นน่ะมันยิ่งแย่ และยิ่งหนักเข้าไปอีก หรือไม่มันก็กลายเป็นการ ขวางเส้นทางของพระเจ้า จนจะต้องกลับมาวนผ่านปัญหาแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งนี้เพราะว่า ข้าพเจ้าไม่รู้จักการรอเวลาที่เหมาะสมของพระเจ้า เหตุผลก็คือ ข้าพเจ้าขาดความอดทน จึงได้เปิดช่องให้กับ พระเจ้าเข้ามาแก้ไขปัญหา แทนที่ที่มันจะเป็นพระพร ข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ข้าพเจ้ารู้สึกกังวล จนจะต้องทำอะไรสักอย่างหรือบางอย่าง ข้าพเจ้าควรจะพักเรื่องนั้นเอาไว้อย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อน มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เมื่อเราพบว่า เราสามารถเปลี่ยนใจในบางเรื่องได้ เมื่อเราปล่อยเรื่องนั้นไว้สักพักหนึ่ง เราจะปลอดภัย จากเรื่องยุ่งยากต่างๆเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรอคอย เวลา ของพระเจ้าพี่น้องคะวันนี้ พระเจ้าอาจจะมาฝึกท่านนะคะ บางสิ่งบางอย่าง อย่าเพิ่ง รีบร้อนรีบด่วนตัดสินใจทำอะไร ให้รอคอยเวลาของพระเจ้าอย่างน้อยพี่น้องพูดภาษาพระวิญญาณจนเกิด สันติสุขในใจก่อน ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรเพราะบางทีแทนที่มันจะเป็นพระพร มันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะคะดังนั้น ขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็มาสอนพี่น้องทุกท่านในเรื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ